สวัสดีค่ะพี่น้อง นี่เห็นบ่ได้บักม่วงสุก ยาย แม่
เอาไปบักเปมันล้างฟ้า
ไม่ไปเป้ล้างแล้วนู่นอยู่นู่น บ้านพี่ติ๋ม พี่น้องเอ้ยสิได้บักม่วงเมื่อกินเลยเด้อนี่ ทากินเด้อ นี่เห็นไหมนี่เริ่มสุกแล้วนี่เห็นไหมนี่โกนมันเหลืองแล้วนี่นะ เซตเลยพี่น้องมันเหลืองหลายอันอยู่เด้อ เออถือไปยันสามโลนี่ นักเขาก็สิ เอานางตักเคยเอาดอก เพื่อปากท้องเด้ หลายอยู่เด้ มันอยู่ทางไหน โอ้จะได้กินมะม่วงสุกแล้วนะ ทางก็เป็นยังแตกละแหง ใส่แน่อยู่ใส่แน่นี่ ไปไปเอางัวกินน้ำสิพายายไปเสียอันสมาคมละกะ อันนี้พี่น้องซื้อเขาให้แม่ไว้ เจ้าของสีเมื่อแม่งยังนี่คือเอา บักแซง แต่กี้แต่ปีก่อนๆปุ่นโดกแห้งโดกที่แบบว่า หน่วยนี่ย่อยเป็นหยาดๆเลย นะครับ อะไรนะ เปเป้ พี่น้อง คุณแฟนแซวมา ขี้โพออกเด้อเพิ่นมา แฟนมันมันมันเหลืองตั้งเยอะนะ มันเหลืองตั้งหลายลูกนะ เออเดี๋ยวตอนแรงเนาะ สิเอาไปได้ซะว่าไปได้เด้อแม่คุณนะ เพราะว่ามันหนักแต่ถือขึ้นเครื่องจะลองเพราะว่ามันได้สิบกิโลอยู่แต่มะม่วงในสามกิโลแต่มะม่วงนี้ด้วยแล้วก็จะเอามะม่วงแก้วเปเป้เอาคำเอาแก้วขมิ้นด้วยนะเอาอะไรนะ มะม่วงฟ้าลั่นด้วยนะ มะม่วงมั่นน้ำ ลายอยู่ ใบมันปก ลูกนั้นเหลือง ครับผม
มาลักเขาเข้ามาเบิ่ง
โอ้ยผู้ใดพี่เลิกเขาสิมาละเอาแล้วไปปอกทำไมลูกนี้ล่ะคุณแฟน
เอาเอาฟันไปเนี่ย ที่ต้องว่ากินน้ำไปกินไป
ปอกเนาะ
สิ เบิ่งพี่น้องว่าดีจ้าพี่น้องพวกนี้คุณแฟนถ้าให้กินก็ข้าวเหนียวเนาะข้าวเหนียวมะม่วงเนาะ โอ้โหน่ากินมาก เอาให้แม่เฒ่ากินน้ำ
ถ้าล่างก็หาบอกม่วงกินจะได้จังบ่หลางที่บ่ทัน
แม่เฒ่า
ว่า
คัน
ไม่เฒ่ากับลูกเขย
เต้าหู้
อ่า แล้วมองจนไม่กินดี
เอาเมื่ออยู่แม่ต้อยให้ลูกน้ำเด้อเอาไปเล่าน้ำ
อืม
เรามีไว้อยู่หาบอกม่วง
อืมบ่มีบ่มี
เอาม่วงไปกินนั่ง
อืม พูดไปเอาอยู่หน้าไปแล้วงาม เนาะ
เอาเรื่องเรื่องอ่ะจะไปปลูกไม่ได้
ขอเป็นนะมันหลายแฮงมันดก
แม่นี่แหละก็มองมันแม่
อืมเอามะม่วงมาแม่ตอนกีฬา อายุบอกม่วงปลาพุ่นเหรอ
ตัวมองมัน
อืม
มะม่วงเลยมันบ่คือบ่
มองมัน
อืม
ทำไม
ต้นนี้ดกดก มันนี่สู้ไม่พี่ให้น้องเบิ่งพุ่นนะ
มองมันแบบมันลงมา
แม่นเบิดเลยเด้
มือมือความจริงเนี่ย
บ่
มื้ออื่นเอาเมื่อต้นละยาย
เออลูกเมืองนะ
ก็เมียก็ไปเก็บมองนั่นแม่บอกกินยังไงมองนั่นแม่มองว่าไอ้กี้มันมันก็ถูกเด่น
อืม
แจงมันดีดู
แซ่บอันนี้มันจะสุกข้างในก่อนนะ
ทำน้ำ เอาหน่วยเอาหน่วยเสียหกของ
เปเป้คุณไปเอาทำไมมะม่วงอันนั้น
บอกว่าพี่ติ๋มมันโลน
เอามาแล้วส้มกินไม่ได้เราจะมาหาคนแชร์คนกิน กินก็ขี้เหี่ยสิ อันนี้เป็นอันนั้นเคี้ยวเสวยมันบดแตก ตัวนี้ก็สิมาเอาตัวนี้ทั้งเครื่องคุณนะ ดก ครับผม นี่ เสียวไปอยู่ตรงนี้ก็เสียวไปสักสิบหน่วยสิบหน่วยก็ถือว่าหนักเติบอยู่พี่น้อง สิบลูกนี้ก็หนักเติบอยู่นะ ลูกหนึ่งก็จะประมาณนี้ สดๆกับต้นเลยปีนี้มันเป็นไง แม่เฒ่าก็สิแต่งบักม่วงให้ลูกเขยไปกินอยู่ลาวน้ำแน่ก็สิ อันนี้บักม่วงกินส้มบัดนี้นะนี่ นี่คือบักม่วงกินส้ม เออ เออมะม่วงนี่ทำไมมันเป็นพวง บ่ได้เป็นแบบว่าเป็นหน่วยเป็นหน่วยคือซุ่มอื่นเดี๋ยวซุ่มนี้ว่า ไอ้ พวงหนึ่งก็คือมีหน่วยหนึ่งแต่อันนี้พวงหนึ่งนี่คือมะม่วงกินส้ม เออบักม่วงอันนี้เป็นเป็นพวงเว้ย <laughs> ดีดีเออตัดพวงเขาเอิ้นบักม่วงอีหยังหนอนี่บอกเขาเอิ้นบักม่วงกินส้มมือนี่ฮะ เออเป็นพวง มะม่วงอีหยังไปเป้เขาเอิ้นเป็นพวงนี่ เออตัวอันนี้บักม่วงเป็นพวง
เอาแม่มองมัน
อร่อยไหมคะ
สวัสดีครับ ครับ
ข้าวเหนียวมะม่วง
หวานหวานนี่
ไม่กิน
หวานเนาะมะม่วงอันนี้ดีนะยายเนาะมันสุกข้างใน จบเจือพี่น้องมีช่วงหนึ่ง
บางอย่างมันกำลังเป็นสอนสอน
มือมืออื่นมือแรกสิมาเอา เสียไปไป ลงไปต่างประเทศ
แสบผู้ยังหวาน
นะจากแม่นวล กับแม่น้ำฝน กับแม่ลี คุณแม่เอียง
นี่เด็กครับกี่เด็ก
เขาตัดออกแล้ว
นี่
ให้มันปรุงใหม่
ก็มันปรุงใหม่จ้ะ
นี่นะนี่ดอก
เขาขอมากินข้าวบักมองจะคำ
ยายไปเอาข้าวเหนียว
พี่ก้อย ยายไปกดเงินเองบ่หรือคุณตาไปกดให้ยาย
ไปกดมาแล้วเมื่อเช้า
แล้ว คิดว่ายังคิดว่ายายไปกดเองบ่
ยายเขานั่นไม่เป็นนะ
รวม
ยายไปกดเงินไม่เป็น
เก็บขึ้นนะเก็บขึ้นนะ
เก็บขึ้นทำไมอ่ะ
เอาไปกินเจ๊ได้นะ
มันลม
พอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง
โอเคค่ะ
สิเข้าไปในเมืองเข้าไปซื้อของแห้งเอียง
คุณนะ
กลับต่างประเทศบอบเบ้ก็สิไปต่างประเทศคือกันเด้อพี่น้องนะ
อือหือ
บ๊ายบาย
รอดูเปเป้คลิปต่างประเทศใช่ไหม
โอ้เออ
อืมก็พยายามจะลง ช่องของคุณแฟนนะคะ ดูว่า คุณแฟนนี่จะอัปเดตประเทศไหนบ้างเออยิ้มบักอย่างไงเลยเป็นได้เลยนี่
ฝากเบิ่งช่องมาเป้เด้อพี่น้องเด้อมื้ออื่นมื้อนี้ได้เบิ่งแท้อยู่ต่างประเทศ
อืม
มาลุ้นกัน มาเป้ไปต่างประเทศไปลีเด้
คุณแฟนก็เอาช่องของเมียใส่ในโทรศัพท์คุณแฟนด้วยสิ
บ๊ายบาย บ่มันยากบ่ได้บ่จื่อรหัสจะจะเฮ็ดแนวใดบ่ฮู้คือกันมันลืมหมดแล้ว
อืม
ย่านมันโนดกับมะม่วงบ่
อืม
กินกับบักม่วงอยากกินข้าวกับบักม่วงผู้เฒ่า
แล้วมองเสร็จ คนเดียวก็บอกมองไม่เสร็จ
ข้าวเหนียวมะม่วงไงยาย โอเคค่ะพอกันคลิปหน้าแต่พี่น้องอยู่ดีมีแห้ง
บ๊ายบาย
คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีเด้อจ้า